สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
หลังจากที่ปาร์คฮังซอกุนซือใหญ่ของทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามได้ประกาศรายชื่อ สามสิบเอ็ด นักเตะชุดลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สาม หรือรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนลงเล่นเกมนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มพบกับซาอุดิอาระเบียในวันที่ สอง กันยานั้น ล่าสุด วี เอ็น Express สื่อยักษ์ใหญ่เวียดนามรายงานว่าปาร์คฮังซอต้องการเพิ่มผู้เชี่ยวชาญในทีมชาติก่อนเริ่มรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกช่วงเดือนกันยาจึงทำการเสนอชื่อไปยังสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามเลือกใช้โค้ชคิมมินแทและโค้ชปาร์คชุงยุนเข้ามาเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนในครั้งนี้ ซึ่งทั้งคู่ทำงานอยู่ในสโมสรของเวียดนามอยู่แล้ว โดยปาร์คชุงยุนปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชของฮานอย เอฟ ซี เขาจะทำงานเป็นผู้ช่วยผู้ฝึกสอนของปาร์คฮังซอเป็นเวลา สาม เดือนก่อนจะกลับไปฮานอยขณะที่คิมมินแตจะเข้ามาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการวิเคราะห์ข้อมูลของทีมซึ่งเขาทำงานในเวียดนามตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ในตำแหน่งผู้ช่วยโค้ชให้กับสโมสรวีลีกอย่างโฮจิมินห์ซิตี้ และปี สองพันสิบเก้า จะย้ายมาเป็นผู้ช่วยโค้ชของอัญญาลายมาจนถึงปัจจุบันในยุคของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั่นเอง ทั้งนี้ในรายของคิมมินแทเพิ่งจะเรียนหลักสูตรจบโค้ชในระดับ เอ เอฟ ซี A License มาหมาดๆโดยทางซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือใหญ่ของฮอนยาลายทีมจ่าฝูงศึกวีลีกเวียดนามก็ได้ร่วมแสดงความยินดีกับคิมมินแทที่เรียนจบโค้ชในครั้งนี้ด้วยก่อนจะถูกปาร์คฮังซอยืมตัวไปเป็นผู้ช่วยโค้ชในทีมชาติเวียดนามลุยบอลโลกรอบคัดเลือกที่กำลังจะถึงนี้ ล่าสุดสมาพันธ์ลูกหนังเวียดนามยังได้อนุมัติเตรียมทีมงานให้กับปาร์คฮังซออย่างเต็มที่ โดยทีมงานสตาฟโค้ชนอกเหนือจากปาร์คชุงยุนและคิมมินแทแล้วยังมีลีดังจินคิมฮันยุนสองผู้ช่วยโค้ชที่อยู่กับปาร์คฮังซออยู่แล้วและยังมีผู้เชี่ยวชาญด้านกายภาพอย่างปาร์คซุงยอนโค้ชผู้รักษาประตูคิมแทยอนและโค้ชกายภาพด็อกเตอร์ซอยจูยอน อดีตจนถึงปัจจุบันมีกุนซือหลายคนทั้งไทยและเทศที่เคยพาทีมได้แชมป์ไทยลีกมาแล้วหลายต่อหลายคน หากให้เลือกว่ามีใครบ้างที่เป็นโค้ชระดับที่ต้องเรียกว่าอัจฉริยะก็น่าจะมีไม่กี่คนเท่านั้นไปดูกันว่ามีใครบ้าง หมอเมาทันตแพทย์พิชัยปิตุวงศ์ หมอเมาที่เคยเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์กีฬาที่ปัจจุบันเหลือแค่ชื่อไปแล้วอย่างฮอสกอร์และทำงานสื่อมวลชนทั้งนักจัดรายการคอลัมนิสต์เป็นคนจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยจบโรงเรียนเซนต์หลุยส์ฉะเชิงเทราก่อนมาต่อเตรียมอุดมและจบด้านหมอฟันมาโดยเป็นทันตแพทย์นั่นเองแต่มีความรักในกีฬาลูกหนัง โดยหมอเมาเคยพา บี อี ซี เทโรศาสนะคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งที่หกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งเป็นสมัยที่สองของเจ้าบุญทุ่มในเวลานั้น และตอนนี้ซึ่งกลายร่างเป็นโปลิศเทโรไปแล้วนั่นเอง หมอเมาหลังเรียนจบทันตแพทยศาสตร์จากรั้วจุฬาลงกรณ์ก็ทำงานเป็นหมอฟันได้หกปีก่อนลาออกทั้งๆที่เป็นอาชีพที่ทำเงินได้มหาศาลก่อนไปทำตามฝันด้วยการไปเรียนโค้ชที่สกอตแลนด์ได้ดีกรี B License กลับมา หมอเมาไม่เคยเป็นนักเตะอาชีพแต่เป็นโค้ชทั้งกับสินธนา บีซีเทโล จุฬาโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพที่ต้องบอกอัจฉริยะก็เพราะไม่เคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนแถมเป็นหมอฟันมาก่อนอีกด้วยนั่นเอง มาราโดน่าเมืองไทยสมชายทรัพย์เพิ่ม อดีตกุนซือมาดเข้มหนวดงามอย่างสมชายทรัพย์เพิ่มนั้นเคยพาทีมม.กรุงเทพคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งที่สิบมาครองได้ถือเป็นทีมมหาลัยทีมแรกและทีมเดียวในยุทธจักรฟุตบอลไทยที่คว้าแชมป์ไทยลีก ไม่รวมความสำเร็จมากมายในเวทีลูกหนังปัญญาชนที่เกิดจากฝีมือของเจ้าหนุ่มจากชลบุรีรายนี้ สมชายทรัพย์เพิ่มผ่านงานโค้ชมากับหลายทีมแถมยังเป็นอดีตทีมชาติเคยไปค้าแข่งกับญี่ปุ่นอย่างคอสโมออยมาแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าอัจฉริยะเพราะเขาเป็นโค้ชที่ไม่เคยมีใบประกาศใดๆด้านลูกหนังเลยใช้ประสบการณ์และกึ่นล้วนๆในการนำพาความสำเร็จมาสู่ทีม โค้ชต้อมณรงค์สุวรรณโชติ นี่คืออดีตนักเตะเก่าแต่ที่ไม่ธรรมดา คือเขาเป็นโค้ชที่ได้ใจลูกทีมที่สำคัญมี connection มากมายจนพาทีมนกวายุภักษ์ธนาคารกรุงไทยในอดีตคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งที่เจ็ดมาครองได้และยังเคยทำงานกับวุฒิวัฒน์แดงเสมอเกียรติอดีตทีมชาติครั้งที่ธนาคารกรุงไทยได้แชมป์ไทยลีกครั้งที่แปดมาครองอีกด้วย เซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภ กุนซือเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดเป็นชาวลพบุรีไม่ได้เป็นนักเตะระดับสโมสรหรือทีมชาติมาก่อนแต่ด้วยพรสวรรค์และพรแสวงและมีใจรักในงานโค้ชทำให้เจ้าตัวเริ่มเก็บเลเวลมาเรื่อยๆกับหลายทีมและเคยเป็นโค้ชที่พาทีมชลบุรี เอฟ ซี คว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกและสมัยเดียวมาครองได้ในไทยลีกครั้งที่สิบเอ็ดรวมถึงแชมป์ถ้วยกออีกสองสมัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แชมป์เอฟเอคัพอีกหนึ่งสมัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เซอร์เด็ดจบประกาศนียบัตรชั้นสูงจากวพสมุทรสาครจบปริญญาตรีจากกีฬาเวชศาสตร์มมหิดลก่อนทำทีมอาชีพเคยผ่านงานคุมทีมบอลนักเรียนกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชามาก่อน เพราะไม่เคยเป็นนักเตะมาก่อนทั้งสโมสรและทีมชาติแต่กึ่นไม่ธรรมดางานนี้ต้องเรียกว่าโค้ชอัจฉริยะไปอีกราย โค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสน สดๆร้อนๆไทยลีกฤดูกาลที่เพิ่งจบไปนั้นดุสิตเฉลิมแสนหนุ่มใหญ่จากจังหวัดสกลนครพาบีจีปทุมคว้าแชมป์ไทยลีกสมัยแรกมาครองได้อย่างเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร ก่อนเจ้าตัวจะได้งานใหม่คุมทัพการท่าเรือสู้ศึกฤดูกาลหน้า ความเก่งกาจทั้งสมัยเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติเก่าในฐานะนักเตะที่ผ่านสมรภูมิลูกหนังมาอย่างโชกโชนทั้งไทยและต่างแดนในลีกอินเดียและเวียดนามไม่มีใครปฏิเสธปี หกสอง พาบีจีปทุมได้แชมป์ลีกรองปี หกสาม หกสี่ พาบีจีต่อด้วยแชมป์ไทยลีก ที่ต้องบอกว่าอัจฉริยะก็เพราะโค้ชโอ่งนั้นเพิ่งมีแค่ B License ติดตัวเท่านั้นแต่ความสามารถสุดจัดอย่าบอกใครเลยทีเดียวสำหรับอดีตแบ็กซ้ายดาราเอเชียตำนานนักเตะทีมชาติไทยรายนี้ ทีมดังในลาลิก้าสเปนอย่างเกตาเฟ่ทาบทามตะวันณัฐกิจบุตรสิงห์กองหน้าดาวรุ่งชาวไทยเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุด ยู สิบเก้า ปีเป็นที่เรียบร้อยในเวลา สอง สัปดาห์ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหา ดาวยิงวัย สิบเก้า ได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนหนึ่งเดียวจากประเทศไทยในโครงการ เอฟ ซี Bayern World Squad ในการไปฝึกฟุตบอลร่วมกับสโมสรบาเยิร์นมิวนิกโดยก่อนหน้านี้ณัฐกิจบุตรสิงห์ได้ลงเล่นให้กับทีม เอฟ ซี Bayern Munich World Squad ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์อุ่นเครื่อง โดยการยิง สาม ประตูจาก สาม นัดที่ได้โอกาส ล่าสุดสโมสรเกตาเฟ่ในศึกลาลิก้าสเปนส่งหนังสือเชิญณัฐกิจบุตรสิงห์ให้เข้าร่วมฝึกซ้อมกับทีมเยาวชนรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ตั้งแต่ เก้า ถึง ยี่สิบสาม สิงหานี้ สำหรับณัฐกิจบุตรสิงห์เพิ่งหมดสัญญากับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่อยู่มาตั้งแต่ชุดอะคาเดมี่ก่อนไปเซ็นสัญญากับอุทัยธานี เอฟ ซี ยักษ์ใหญ่ในศึกไทยลีก สาม โดยเจ้าตัวเคยผ่านการติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนมาทุกชุดไล่ตั้งแต่ ยู สิบสาม ยู สิบสี่ ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด และ ยู สิบแปด ศศลักษณ์ไหประโคนตัวลุกริมเส้นทางฝั่งซ้ายของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ถูกชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ยืมตัวไปร่วมงาน หก เดือนอยากช่วยบ้านเกิดสู้ศึกโควิด สิบเก้า โดยการเปิดประมูลเสื้อแข่งของต้นสังกัดใหม่ที่มีปักชื่อภาษาไทยว่าศศลักษณ์หาเงินบริจาคจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยที่ผ่านมามีเหล่านักกีฬาฟุตบอลไทยมากมายที่ออกมาช่วยเหลือสังคมในรูปแบบต่างๆเพื่อหวังบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องชาวไทยร่วมบุคลากรทางการแพทย์ที่อยู่ด่านหน้าอย่างเต็มที่ ล่าสุดศศลักษณ์ไหประโคนนำเสื้อแข่งที่รับในวันเปิดตัวในเวอร์ชันที่สกรีนชื่อเป็นภาษาไทยมาเปิดประมูลรายได้ทั้งหมดนำไปบริจาคเพื่อช่วยเหลือหน่วยงานที่กำลังต่อสู้กับโควิด สิบเก้า โดยศศลักษณ์ประกาศผ่านทางช่อง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า สวัสดีครับผมศศลักษณ์ไหประโคนจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเข้าใจดีว่าหลายคนและทุกภาคส่วนกำลังเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากโดยเฉพาะโรงพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทั้งด่านหน้าและเบื้องหลังที่ทำงานกันหนักมากๆผมในฐานะนักฟุตบอลไทยและคนไทยคนหนึ่งจึงอยากมีส่วนร่วมเล็กน้อยที่จะขอนำเสื้อของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์พร้อมลายเซ็นมาเปิดประมูลเพื่อนำเงินทั้งหมดไปบริจาคและส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และกำลังต่อสู้กับสถานการณ์โควิด เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อตัวแรกที่ผมได้รับในวันเปิดตัวกับสโมสรสกรีนชื่อภาษาไทยซึ่งสำคัญกับผมมากๆแต่ผมคิดว่ามันคงสำคัญกว่าถ้าเสื้อตัวนี้จะสร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมและมีส่วนช่วยเหลือบ้างไม่มากก็น้อย ผมขอเปิดประมูลเสื้อตัวนี้โดยผมถืออยู่ที่เริ่มต้นศูนย์บาทบิดขั้นต่ำหนึ่งร้อยปิดประมูลวันที่สามสิบกรกฎาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาเวลาไทยผู้ชนะการประมูลผมจะเป็นคนส่งเสื้อตัวนี้จากเกาหลีใต้ไปให้ด้วยตัวเอง